เฮ้ย ต้องการความเป็นส่วนตัวครับขอโทษที
ยังไม่มีคนเข้ามา
อ๋อเราต้องการเป็นคนส่วนตัวอ๋อโอเคได้ได้
คุณก็จิ้นกันไปที่สองคน
ได้ เอา
ยังไม่มีคนเข้ามาเลย
แปลกๆ
มีแล้วอ่ะโอ๊ยอะไรเนี่ย
แต่ประเด็นคือเราขึ้นไปวัดแล้วเราจะมีเน็ตหรือเปล่า ตอนเนี้ย
เอ้ย
นึกออกกันปะ
นั่นน่ะสิ ต้องมีอยู่แล้ว
แต่ก็มีอยู่ว่าตอนเนี้ยฮะ
ต้องมีอยู่แล้วเอ้ย
ข้างบนมันเขียนว่ามีปะ
มา มี สี่ สี่ขีดใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้กำลังจะไปทำบุญนะครับผมไปวัดนะครับผมขากลับนะครับ
ครับผม ใช
ใช
ผม่
่
ไปวัดอะไรรู้ไหมครับผม
วัดอะไรครับ
วัดดูยูมีน
<laughs> คือว่าเรากำลังจะไปวัดกัน
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยโลไม่ได้เปิดเผยโลไม่ได้ no real time no real time
วัดที่ยัง มี
อ๋อขอโทษทีไม่ใช่วัดดูยูมีนนะครับผม
เอาเป็นวัดอะไรวัดอะไร
อ่า
เป็นวัดสายตาประกอบแว่นนะครับผมช่วงนี้สายตาไม่ค่อยดีนะครับ
เออ เออ
อืม
เขาเรียกว่าทำบุญต้อนรับปีใหม่ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีและร่ำรวย
อ๋อ อืมก็ลองไปเลยสิวัดปะล่ะอ่ะ
วัดปะล่ะเออ
วัดปะล่ะว่าดวงนี้ของปีนี้จะเป็นยังไง
คือทุกคนครับผมทริปนี้คือผมรู้สึกอาภัพมากเลยเพราะว่าปกติเนี่ยผมเนี่ยก็จะนั่งกับภูวินใช่ไหมภูวินไปรับไปส่งใช่ไหมผมก็จะได้นั่งหน้าตลอดเลย
อ้าว
แต่ทั้งทริปนี้เนี่ยกูได้นั่งหลังอย่างเดียวเลย
โฟน
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
กูไม่ได้นั่งหน้าได้ดูวิวเลยแม่ง แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับให้เขาได้
เอาไป ปอนไปนั่งหลังไป
แต่ว่าให้เขา
เอ้ยนั่งเออเอ้ยเอาน้องชายมา
โฟนก็โอเคแล้ว
ได้สวีทกันนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่งหน้ามาเออ
เฮ้ยนี่คาเฟ่อะไรอันนี้สวยอะ
เฮ้ยอยาก
เฮ้ยอยากแวะ
ผมนี่อยากกินกาแฟเลยฮะ
ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนเดี๋ยว
ไปพักก่อน
เออ
กลับมาแวะเดี๋ยวกลับมาแวะ
เออ
แวะคาเฟ่ดีกว่า
เออ นะครับผมแล้วก็ใช่เช้าเช้าแบบนี้
โอ้
แน่นอนนะครับ
แน่นอนว่าครับ
กูเพิ่งตื่น
นี่บอก
กูเพิ่งตื่นอีกแล้ว
จะบอกว่าไม่ว่าไปกี่ทริปก็คือตื่นคนสุดท้ายตลอด
เฮ้ย
ตื่นสายมาก
มีตัวละครลับอ่ะตัวคือใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เออคนนี้ใครอ่ะ
คนนี้ใครคนนี้
เฮ้ยนี่มันนั่งอยู่หลังรถใครวะ
อันนี้ใครครับ
อันนี้ใครวะ
ทักทายประชาชนหน่อยเลย
โอเคครับ
เฮ้ยนี่
โสดปะเนี่ยโสดปะครับเนี่ย
สอนมาดีสอนมาดี
โสดปะครับเนี่ย สงสัยจะไม่โสด
อึกอัก อึกอัก
สงสัยจะไม่โสด
นั่นแหละ
โสดโสดครับโสดครับจีบได้ครับจีบได้ครับ
นี่ เออจีบได้อะ
ไม่ใช่ดาวินนะกูเนี่ยแหละจีบได้ทักมาได้นะครับ
เออ
DM ได้ครับ
เฮ้ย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 
ผมก็โสดเหมือนกันครับจีบได้นะครับ
อะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยากเกทับสิเฮ้ย
เอออยากเกย์ทับอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่แต่เรามีคนช่วยถ่ายรูปในทริปนี้ตอนแรกคือกังวลกันผมว่าแบบเออถ้าเราไปสามคนนี่แบบว่าเราจะถ่ายรูปรวมกันยังไงดี
อ๋อ คือมึงจิตใจดำคือที่มึงพาน้องมึงมาเนี่ยคือเพราะมึงอยากได้คนถ่ายรูปแค่นั้นเอง
ไม่เราต้องแบบว่ามาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีพาน้องชายมาพักผ่อนด้วยไงเออ
อ๋อ
เรียนหนักทั้งปีแล้วก็ต้องมาพักผ่อนหน่อย
พักผ่อนในการถ่ายรูปให้พี่
อ๋อไม่ใช่แค่เพราะว่าอยากพาน้องมาไอ้นี่ใช่ไหมอยากพาน้องมา
เอออยากพาน้องมาพักผ่อนนี่
อ๋อพาน้องมาพักผ่อน
นี่
ฟังขึ้นไหมโฟร์
ไม่ขึ้นเรามาแต่งกลอนกันดีกว่านะ
ไม่คือ
ไม่
ครับผม
มาครับมา
ขึ้นเท่าไหร่
แต่งกลอนให้เดี๋ยวผมจะแต่งกลอนให้พี่ชายผมมันภูวินก่อนนะ
ครับผม
อืม
ถึงภูวิน
เออมันเต็ม5 ขีดเลยนะ
มาแล้วมาแล้ว
โอเค ในวันนี้ภูวินเป็นคนขับ
อ่า
อืม
ขับรถเนาะ
ใช่ กว่าจะหลับเมื่อคืนก็ตี 2
อืม
ทำอะไรไม่รู้ไม่หลับนอน ตื่นเช้าก่อน ผมเองนะครับทุกคน
โทษนะทำอะไรไม่รู้ไม่หลับนอนแต่คือนั่งคุยกับมึงเนี่ยแหละ
เกือบจะดีแล้ว
<laughs> ไม่หลับนอนตี 2อะ อ่ะของปอนนะอ่ะของปอน
มา
ถึงพี่ชายสุดหล่อ นั่งข้างหน้า อยากนั่งบ้างทำไมไม่ให้นั่งด้วย นั่งข้างหลังปวดหลัง รู้ไหมจังเลย เพราะว่าฉันอยากนั่งข้างหน้าแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ของจอง
ไม่ได้ของจองอะไรเลยคือมึงแค่อยากนั่งหน้าแหละ อุ๊ยนี่ไง
ถึงยัง
ถึงวัด
นี่เกือบพูดชื่อวัดแล้วนะเมื่อกี้กูเนี่ย
นี่ไง
โอ้โห
วัด
ไม่แต่รู้หรือเปล่าว่าเราอ่ะต้องเดินขึ้นไปอีก
ไม่จริงเหรอ
ใช่หมายถึงว่า
วัด12 ตันนะเนี่ย
cardio ยามเช้าไงวันนี้โอ้โหสูงมาก
เห็นบันไดปะ เราต้องเดินขึ้นไปอีกนะอันนั้นอะ
เขาเรียกว่าเราจะได้มีบุญสูงๆตั้งแต่ต้นปี
โอ้สูงอะอยากเปิดให้ดูเลยแต่ไม่อยากให้ดู
เดี๋ยวค่อยลงเนาะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปให้ดูนะ
อืม
แต่ว่าโอ้โห
อืม สูงมากเขาเรียกว่ารับบุญต้อนรับปีใหม่
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการหาวัดนี่คือไม่ได้อะไรเลยนะคือไม่ได้แบบ research ไม่ได้อะไรด้วยนะคือเปิด Google Map แล้วเห็นว่า
แต่โชคดีที่มัน
อุ้ยมันมีวัดนี้ขึ้นมาก็เลย
ยิ่งใหญ่อลังการ
กดแล้วก็ไปเราไปไหว้กันดีกว่า
อืม
ใช่
เห็นวัดไม่ชัดอะอยากเห็นวัดให้ชัดอะ
เอาขึ้นไป
เออไปขึ้นไปไปโฟขึ้นไป อีกรอบอีกรอบ
เดี๋ยวทุกคนพาทุกคนไปทัวร์วัดดีกว่า
ไป
เออ
สวัสดีครับวัดครับ
เอาโทรศัพท์ขึ้นไปด้วยเอาโทรศัพท์ขึ้นไปด้วยโทรศัพท์ขึ้นไปด้วย
ขึ้นไปเถอะ
สวัสดีครับวัดผมสวัสดีวัดก่อนนะครับสวัสดีครับวัด
ยังไงก็ได้ขอให้โทรศัพท์กูไม่หล่นนะโฟ
<laughs> นี่โอ้โห โอ้ยนี่ครับสนุกกันครับทุกคน
ครับผม
โอ้โหโอ้โห โอ้ยหัวเป็นแฉกเลยอะ
อะไรหัวอะไรเป็นแฉก
<laughs> หัวผมนี่แหละไม่ใช่หัว เฮ้ยสนุกอะ นี่คนขับนะครับผม
ครับ
ครับผม
อันนี้แฟนคนขับเฮ้
เฮ้ย
ยไม่ใช
เป็นเพื่อนกันก็พอ
่ เฮ้ยวัดอะไรวะวัดลานจอดรถมีด้วยเหรอ
ไม่ร้านจอดรถเฉย
อ๋อลานจอดรถนึกว่าวัดชื่อลานจอดรถ โอเค
นี่เราจะรถตรงนี้เหรอเนี่ย
กรุณาใช้
ว่าจริง
ขึ้นไปอีกดีกว่า
มีไก่ด้วยทุกคนผมมีไก่ด้วยครับผมมีคนด้วยครับผมคนแล้วก็มองผมว่าเป็นบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยพี่คน
อย่าว่าแต่คนแถวนี้ที่มองกูยังคิดในใจแล้วมึงเป็นบ้าอะไรตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมีที่จอดรถอีกไหม
มีมะม่วงด้วยทุกคนอยากกินมะม่วง
ครับ
เฮ้ยสนุกอ่ะพี่ปอลองขึ้นไหมสนุกสัตว์
โอ้โห
ได้สุกตบปาก
กูว่าเราเลือกวัดแล้วล่ะดูจากทรง
นั่นน่ะสิ
อ่ะถูกวัดไหม
พี่ชายขึ้นไม่ได้หรอกพี่ชาย
โอ้
นั่งตรงนี้
โหเสียวเสียวเสียว
อุ้ยเสียวจริงนะเนี่ย
เสียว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 โอ้โหพอยิ่งอยู่เขาบอกยิ่งสวยเลย
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ นี่จอดตรงนี้เลยนี่อุ่นๆอุ้ย
ไป
โอเคถึงละไปทำบุญกันดีกว่าทุกคน
โทรศัพท์ ร่วง
โอเคได้เจอกันทุกคน
เจอนะครับทุกคน
บุยบุย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย see you จุ๊บจุ๊บ
ปิดเลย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 